ไอ้ ballistic ballistic
ฝรั่ง เออฝรั่งมาเรียก Gauss Chaos
แต่ว่าตอนนี้ไม่เกี่ยวกับวิทย์กสยนันท์แล้วนะครับ เกี่ยวกับดอนธีรธดาคนเดียวหลายคนถามว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนจากวงการหนังไทยนะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับเราไปเจอตัวมาก็เลยสัมภาษณ์มาหน่อยว่าปัจจุบันเขาไปทำงานอะไรอยู่เออ
เฮ้ยโหรอ
ไปฟังครับ
พวกหนังที่อเมริกาครับเป็น action director stunt coordinator แล้วก็ทำ stunt บ้างครับเราจะมีทีมงานชื่อ eighty-seven eleven ครับเราเป็น action design company ก็เป็นบริษัทที่เราจะสอนนักแสดง วิธีสู้วิธีอะไร แล้วก็ ถ้าเขาต้องเพิ่มน้ำหนัก ลดน้ำหนักเรามีทั้งหมด สิบห้า คนนะครับในทีมเราก็ช่วยกันทำครับตอนนี้เรามี ห้า เรื่อง ห้า เรื่อง ที่มาชนกันเราก็จะแบ่งทีมไป ยุ่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้คิวตอนนี้คิวเต็มจนถึงสิ้นปีหน้าครับตอนนี้ก็เล่นมา ห้าสิบ กว่าเรื่องแล้วที่อเมริกาทำ Pirates of the Caribbean Expendable หนึ่ง สอง Transformer สอง Fast and Furious คิดว่าคนไทยไม่เคยรู้นะว่าผมทำอะไรครับ
โอ้เนี่ยแหละของจริงของจริง
โอ้โคตรเท่เลยผมเปิดให้ดูหน่อยดีกว่า นี่ คุณเข้าไปใน International Movie Database นะครับ
ไอ เอ็ม ดี บี
มีข้อมูลของดอนธีรธดาด้วย
ค่ะ
ใช้ชื่อว่าดอน
ว้
เออ
ไทยนะครับ
าว
นี่
มีหลายเรื่องฮะ
มันเท่ตรงดอนไทยเนี่ยแหละ
อ่าดอนไทยมีผลงานเยอะแยะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการทำคิวบู
ค่ะ
Transformer นะ
ครับผม
อ่าเป็นซันเป็นอะไรอย่างนี้
อ่าส่วนใหญ่จะเป็น stunt นะ Transformer
ค่ะ
Expendable
Expendable สอง จี ไอ. Joe ที่จะเข้าปีหน้าก็มีนะ
อืม Pirate of the
Bullet in the Head
อา Safe
Caribbean ด้ว่ย Rush Hour
เยอะแยะหมดเลยครับ เยอะแยะเลย
โอ้โห
ทำงาน stunt เยอะมากเลยครับ
งานเยอะมาก
แล้วก็
อืม
นี่คือภาพเขาตอนไปทำงานแล้วก็ได้ได้ได้
เอ่อ Pirates of the Caribbean ค่ะ
อืม
เอานี่เหรอตัวนี้เหรอ
At the World End ภาคสาม
อ่า นี่ก็น่าจะ Pirates of the Caribbean นะครับ
Pirate เหมือนกันค่ะ
เป็นภาพของเขาตอนไปทำงานที่
อ่า
อ๋อนี่ Rush
นี่ร่วมงานกับเฉินหลง
Rush Hour Rush Hour
Hour
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เขาจะได้ทำงานกับเฉินหลง stunt team ด้วยนะ
อ
โอ
นะครับ
ืม
้
น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นี่นี่เห็นไหมโดนคริสทักเกอร์รัดคอนะ
อ่า
นี่
อันนี้เห็นแวบแวบเห็นแวบแวบ
นี่ก็น่าจะ Rush Hour นะอ๋อนี่เซี่ยงไฮ้เพราะว่ามีเฉินหลงเฉิน
เชียงไฮ้
เชียงไฮ้นูนเชียงไฮ้ไนท์อะไรประมาณเนี้ย
หลงอยู่ข้างหลังนั่น อ๋อ มีเงาเงานั่นแดเนียลวู
อ๋
อ่า
เออ
อ
อินเตอร์ว่ะนี่เซี่ยงไฮ้ครับ นี่เซี่ยงไฮ้เพราะว่ามีโจรฟ้าอยู่ด้วยไงอินเตอร์
นี่
อ๋อ
ไหมครับพี่ต่อ
อันนี้ของจริง
นะของจริงนะ
คือไม่ต้องมีสคริปต์ตอบอะ
พี่ต่อ
เป็นที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับสำหรับนักแสดงไทยที่ก้าวไปได้ไกลขนาดนั้น
ชื่นชมชื่นชม
อืม
นะ
อืม
ผมว่าทีเนี้ยต้องคอยจับจ้องดูดีๆแล้ว จะได้มองไงเวลามีหนังแอคชั่นจะได้
อืม
ใช่มีตรงเครดิตไหมอะไรเงี้ยเป็นความภาคภูมิใจ
นี่
นี่คือเหมือนไปแบบไม่มีใครรู้ทักเท่าไหร่นะ
นะ เขาก็บอกเจ้าตัวก็พูดนะว่าไม่ค่อยมีใครรู้หรอกว่าผมทำหนังมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
เออ เออฮะ
แล้วหนังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย Transformer ด้วยอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
อืม
อืม
นะลองติดตามชมผลงานเขาก็แล้วกัน
ใช่
แต่ว่าไอ้เรื่องจะกลับมามีจำเป็นต้องกลับมามีผลงานในเมืองไทยแสดงนำหนังอะไร
ไม่จำเป็นฮะอย่าอย่าเลยอย่าเลยฮะ
ไม่จำเป็นนะ
ทำไมพี่
เมืองไทยเนี่ย คือถ้าพ้นจากคุณพันนาลิธิไกรเนี่ยสำหรับหนังแอคชั่นเนี่ย โอ้ก็ มันก็ไม่ไม่เกิดอ่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ
อืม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 
ไหมฮะมันก็ต้องไปนู่นเนี่ย
กลับมากำกับไงพี่กลับมากำกับหนังไทยอะไรอย่างเงี้ยดีไหมดีไหม
อ๋อ เออเออเออ
อยู่ค่ายอะไรอ่ะไหนอยู่ค่ายอะไร
ไม่อยู่นี่ไงบาร์แรมยูเขาชอบทำหนังแอคชั่นบาร์แรมยูดีไหม
อ๋อเหรอ เดี๋ยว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 เสียมาช่วยตัด
<laughs>
<laughs> ถ้าอยู่แกรมมี่เดี๋ยวก็เฮ้ย ไม่ไม่ feel good อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ feel good ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่บูไม่บูเสี่ยง
Action feel good นะ
เสี่ยงอาจารย์ feel good เตะไปยิ้มเตะไปยิ้มไปไง
คือไง กราบกราบแล้วค่อยถีบเงี้ยเหรอฮะ
เขามีแต่ตั้งวงแล้วก็ถีบเลย
เออกราบแล้วถีบเลย
นั่นคือดอนธีราธาดานะครับ
เอ๊ะวันนี้ทำไมผมดูก้าวร้าวเป็นพิเศษนะเออ
นะ นิดหนึ่งพี่นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เออ
หายปวดหลังแล้วหรือเปล่า
เปล่าละ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ตื่นเต้นที่สุดเลยไง
ทำไมครับพี่ต่อ
ค่ะ
ความตื่นเต้นทั้งหมดมันแบบหายไปแล้วเมื่อตอนเจอพี่แหม่มจินตลาสุขพัฒน์
อ๋
อ๋อ
นั่งคุยกับพี่เขาเกือบสองชั่วโมง
อ สวยไหมสวยไหม
สุดยอด
พอสองพันปี
พี่ถึงบอกว่าเฮ้ยยูกิ ไปไกลๆไป
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะหนูนั่งของหนูอยู่ดี
โห
อะไรครับพี่ต่อ
คนอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่จะสวยได้ขนาดนั้น
เออจะสวยได้ขนาดนั้น
นะนะ
อายุเท่านี้แล้วทำไมจะสวยอะไรขนาดนั้น
ติดตามได้ในเขย่าจอทอกทีฟแล้วกันนะครับ
ๆเขาก็ถีบค่ะ
ครับ
ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรการพูดคุยกันครั้งนี้นะครับอ้าวหมดข่าวของเราวันนี้แล้วสองข่าว
สุดยอด
อ่
เบาๆก่อน
ครับ
า
ไปดูตัวอย่างหนังใหม่ดีกว่าเป็น
New trailer
New Trailer ครับ
Country.
England.
Gun.
Shot.
Agent.
Provocateur.
Murder.
Employment.
Skyfall. Skyfall.
Done. Some men are coming to kill us. We're going to kill them first.
และนี่ก็คือ trailer ล่าสุดค่ะจากเอ่อ Skyfall นะคะ หนังภาคต่อที่ Daniel Craig ค่ะ เล่นเป็นเจมส์บอนด์ภาคที่ สามแล้ว
Provocateur.
ครับผม
ในภาคนี้ค่ะ คือบอนด์ต้องการที่จะพิสูจน์ความจงรักภักดีของเขาต่อ M ค่ะ
อืม
และนอกจากนี้ค่ะ เอ็ม ไอ ซิก ก็ยังถูกปองร้ายก็ต้องปกป้ององค์กร และนอกจากนี้ยังมีอีกเขายังต้องยับยั้งค่ะแผนการร้ายของอดีตทหารอังกฤษที่พยายามจะทำให้ทุกรถไฟเนี่ยตกรางลงไปแม่น้ำดานูบอีกด้วย
ครับผม อย่างที่ยูกิว่านั่นแหละครับเป็น
เครียดเว้ย
เครียดหลายอย่างมากครั้งที่สามค่ะ
ครั้งที่สาม ที่แดเนียลเครกรับบทเป็นเจมส์บอนด์ใช่ไหม
เจมส์บอนด์
อืม
แต่ว่า มันเป็นตัวอย่างแรกไงฉะนั้นเราจะเอาจังหวะจากโคนนิดหน่อย
ใช่ อาจจะยังดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
<laughs> ยังไม่เอาในเรื่องเท่าไหร่
อะไรก็ไม่รู้ไปไปมามา
อภินันท์ชอบไหมเดนิเอล เครกเจมส์บอนด์
มันดุดีอืม
จริงป่ะทำไมมัน
เออผมเออเห็นเขาบอกว่ามันเหมือนกับต้นฉบับนิยายใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
มากที่สุดแล้วเออ
ทำไมครับพี่ต่อตัวอื่นไม่เหมือนนะชอนคอนเนอรี่อะไรไม่เหมือน
เอ๊ะมีชอนคอนเนลลี่อ่ะ
คล้ายหน่อย
อืม
พีร์สบรอสแนนนี่ไม่เหมือนทิโมธีดอลตันอะไรพวกนี้ไม่เหมือนนะ
แล้วก็อีกคนผมว่าเออทิโมธีดอลตันน่ะได้
นี่มันคุกฝุ่นคุกฝุ่นเลย
เออ
<laughs>
ดุดันหน่อยดุดันหน่อย
มันต้องเป็นยังไงที่
นักฆ่า
นักฆ่า
ใน
นักฆ่าเจ้าเสน่ห์
อ๋
อืม
ไอ้ไอ้พีร์ส
อ
ไม่มีหัวใจ
พีร์สบรอสแนนนี่ไม่ไม่ไม่
ไม่หัวใจด้วยเหรอ
ไม่ใช่เหรอพี่ไม่ได้เหรอ
อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ติดหรูเกินไป
แต่ แต่เดนิเอล เครกหลายๆคนชื่นชมนะครับชื่นชมมากเลยว่าจนลืมเพียร์สบรอสแนนไปแล้วเนี่ยว่าเพียร์สบรอสแนนเคยเล่นเป็นเจมส์บอนด์
อืม มันมันสะใจดี
เป็นเจมส์บอนด์ที่โหดที่สุดไหม
แสดงสัญชาตญาณนะ
เพสบอสนั่นต่อยคนมันไม่ไม่หนักอ่ะ
ต่อยไม่ได้
อืม
อืม
เหมือนไม่น่าเหมือนไม่น่าเจ็บอะนะ
อ่า
คือชอนคอนเนลลี่ต่อยแล้วดูหนัก
อ่าอ่าอ่า
แม้ว่าจะเห็นชัดๆว่าต่อยไม่โดน ในเรื่องนะ
และ
นี่นี่เรื่องจริง
สำเนียงอังกฤษของชอนคอนเนอรี่มันทีเด็ดจริงๆนะมันดูดีจริงๆอันนี้เป็นภาคเก่านะครับอันนี้เป็นควอนตัม
ไอ้มันดูดีดี ใช่
ควอนตัม
โซ
โซ
โซเร
เลสนะ
เลส
อืมอย่านึกถึงตอนที่แกเล่น The Dragon Tattoo นะ
เยินเหลือเกิน โทรมเหลือเกิน
จ้องจ้อง
ไม่แต่ว่าแกก็โทรมนะคือผมว่าแกเป็นนักเจมส์บอนด์ที่หน้าเหมือนนักมวยอ่ะหน้าแกยับไง
โอ้กว่าจะผ่านประสบการณ์นี่กว่าจะได้เป็นสายลับเนี่ยมันลำบาก
ใช่
ก็คือสายลับมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละมันต้องมี
คือก่อนจะขึ้น ใช่ Double O อ่ะ Double O แล้วมัน
แผลมี อะไรอย่างเงี้ย
License to Kill แล้วใช่ไหมคือความหมายของ
ครับผม
Double O เนี่ย
กว่ามันจะได้ License to Kill มาเนี่ยมันต้อง
อืม
มันต้อง
ผ่านริ้วรอยประสบการณ์ชีวิตมาเยอะพอสมควร
เอ อมันจะมันหล่อแบบเฟสบอสแนนได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนียบดูไม่ไม่น่าเก่งดูแล้วไม่
อืม
อ่า
น่าเก่งภาคนี้รู้สึกจะเปลี่ยนเปลี่ยนคิวใช่ไหม
เปลี่ยนคิว
อ่าคิวคนที่ผลิตอุปกรณ์นักวิทยาศาสตร์นะครับคนเก่าจะเสียไปแล้ว
อ๋อ
เอาเด็กๆมา
อืม
อ่านี่ไปเอาเป็นเด็กๆมาเลยนะ
อ่ามันจะได้เข้าเข้ายุคหน่อย
ในเรื่อง เดี๋ยวรอดูตัวอย่างหน้านะผมว่าต้องหาหน้าให้มันดูรู้เรื่องกว่านี้หน่อยนี่มันทึนทึนทึนเหมือนดูตัวอย่างแบทแมนชอบกล
น่าจะดูรู้เรื่องกว่านี้ อะไรก็ไม่รู้
<laughs> สำหรับ Skyfall นะครับภาคใหม่ของ
ค่ะ เจมส์บอนด์
เจมส์บอนด์ภาคใหม่ล่าสุดนะครับนี่คือตัวอย่างหนังประจำสัปดาห์นี้ใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับ
ครับ
กลับมาดู เอส เอ็ม เอส กันส่งท้ายช่วงนี้กันหน่อยดีกว่าส่งมานะครับ
ค่ะ
สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะคุณอยากให้ใครเล่นจันดารานะส่งมาเลยอ่านี่
อ่า
เขาถามว่าอยากให้ใครเป็นคุณบุญเรื่องเลยล่ะ
อ่าเป็นรู้เรื่องอะไรก็ได้อ่าหรือว่าอยากจะให้ใครเล่นเป็นจันอยู่ในจันดาราว่ามาเลย
อ่า
ครับ
บุญเรื่องอ่ะอ้าวแล้วแนทแนทเล่นเป็นใครครับแนท
นะครับ สวัสดีครับ แนทเล่นเป็นสเมียสเมียสักคนเลย <laughs> One of เมียครับ
สวัสดีค่ะทุกคนจากพี่หญิงหน่อยค่ะ
สวัสดีครับพี่หญิงหน่อยสวัสดีครับเมื่อวานผมเจอพี่หญิงหน่อยพี่เจอที่งาน้แต่งพี่โบนะเออทำไมฟรีทีวีถึงพากย์หนังเองครับโดยเฉพาะช่อง
สวัสดีครับโอ สุดยอดเลย
อืม
เจ็ดเสียอารมณ์มากๆเลยถามพี่ต่อหน่อยครับ
ก็เอ่อถ้าไม่พากอ่าอ่าอ่าแยกเป็นสองกรณีกันถ้าไม่พากเขาถือว่าคนทั่วไปที่อยู่ในตลาดเขาจะดูไม่รู้เรื่อง
ครับผม อ่า ครับผม ควรจะเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
ต้องพาก อ่าสอง
อืม
ทำไมไม่เอาพันธมิตรภาคไอ้ที่เราดูในโรงมาใช้ไม่ได้เหรอ
อ่า มันเสียลิขสิทธิ์
อ๋อ
อ๋อ
อ่าเขามีนักพากย์เขาก็
พากเอาเองดีกว่า
พากเอาเองดีกว่า
อ่ามี
นะ
จ่ายถูกกว่า
อวยพรมาด้วยขอให้ทีมงานสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับคุณวี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มหาชัยผมดีใจมากเลยเห็นคุณวีกลับมาแจม super เจอกันท้ายรายการนะ
ใช่
ครับ
ครับสำหรับใครส่งคำว่าแจม
นี
super มาส่งเข้า
่
มีคุณวีถามเรื่องเชิงอัดมังกรหยกเล่มสามออกหรือยัง
มาได้ครับ เมื่อไหร่ครับพี่ต่อเดี๋ยวเขารอกันรู้สึกว่า ทำนานอย่างนี้หนาเป็นสมุดโทรศัพท์แล้วมั้งเนี่ย
อ่ะอันนี้คืออะไรคะ
เอาผมจะออกให้ได้ภายในเดือนสองเดือนนี่แหละ
อืม
จริงเหรอ
เออเออเออเงิน
ไม่ต้องลองไม่ต้องรองานหนังสือแล้วนะ
เงินไม่ค่อยมี
ปะโท
นี่เรื่องจริง
ก็นึกว่าอะไร
เผลอๆจะออกสองเล่มเลยด้วย
ทำไมพี่ เพราะว่า
มันหนามันหนามันหนา
อ๋อเป็นเล่มเล็กสองเล่มดีกว่าโอ้แฟนๆเขารออ่านอยู่
อ๋อ
นี่ครับอ่าขอบคุณขอบคุณคุณวีมหาชัยนะครับส่งเข้ามา
อ่า ขอบพระคุณครับคุณวีครับ
ครับผม
อืม
นี่เชิงอ่านตอบแม่ผมยังชอบพี่เชิงอ่านมังกร
อืม
เหรอทำไมทำไม
หยกแม่ผมยังอ่านเลยเมื่อก่อนแม่มากรุงเทพผมไม่ให้อ่านแม่ผมอ่านเรื่องมองโกมองเกออะไรอยู่
เหรอ เออ
เออสนุกดี
เอ้ยผมบอกแล้ว คือมันไม่มีใครทำไง
อ่าใช่พี่
ใช่ไหม
ลองอ่านดู
ครับ
ผมยังไม่ได้รับของรางวัลที่เป็นเสื้อจากอาร์สกายเลยสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
อ๋อ
อาทิตย์
อ๋อ
รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ
หน้าครับ สัปดาห์หน้าครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวลองเงินเงินสดย่อยจะส่งไปให้ก่อน
อืม
โอ้โหงั้นงั้นรอนานแล้วนะพี่ เนี่ยเลยสองอาทิตย์แล้ว Have seen Yuki in seven eleven
อืม
เอ อ
and the school girl
เออ
อืม
ฮะ
with the pen advertise
อ๋อ
love it
ไปโฆษณาปากกาเขาด้วยเหรอ
อ๋อ โฆษณา
ไม่ใช่นะคะหนูยังไม่ได้ทำโฆษณาเลยอันนั้นน่าจะเป็นน้องสาวหนูมากกว่า
<laughs> อ้าว
อืมมีน้อง
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
อีกคนเหรอ
ป้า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 แบบน้องที่รู้จักไม่เหมือนเลยนะ
หน้าเหมือนกันเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ช่วง
อ้าว
แล้วแล้วเคยไปเคยไปกินซาลาเปาที่เซเว่นอีเลฟเว่นป่ะ
นี้ไม่ได้ทำโฆษณา
ไม่กินยูกิกินแต่บะหมี่สำเร็จรูปพี่กินสำเร็จรูปกิน บะหมี่มะม่วงมาอะไรเงี้ย
หนูกรอบแล้วช่วงนี้
ไม่ใช่คือแบบ นะ
คุณวีนั่นแหละครับคุณวีมหาชัยเสื้อสวยนะครับแต่โดนน้องยูกิคมหมดเลย
อื
อื
อันนี้เหรอคะ
ม
ม
ขอบคุณค่
นี่แหละ
นู่นทั้งหมดแหละ
ะ
เด้อ
ทำไมถึงเสื้อเสื้อตัวนี้เปล่าเสื้อที่จะ
ตัวนี้ตัว
เสื้อเสื้อ
แจกไง
นี
นี้ Men in
เออ
้
Black เนี่ย พี่นันหมายถึงคริสเตียนเบลใน American Psycho ใช่ไหม
หึ
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ขอบคุณมากกันนะครับสำหรับข้อมูลนะ
อ๋อ
ครับ
ครับเป็นอะไรอีกขอให้คุณต่อลูกแข็งแรงน่ารักนะครับคุณวีมหาชัย
ขอบพระคุณครับสมบรปากครับ
อื มครับ
สมผลปากครับแค่นี้แค่นี้ก็แข็งแรงจะแย่แล้ว
พี่ โอ้โห
ต้องเป็นใส่สูทจริงๆด้วยนะ
โอ้ยมาออฟฟิศผมเป็นวิ่งขึ้นวิ่งลง <laughs> ขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส นะครับส่งมาได้อยู่นะ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์
อ่า
ทั้งประเด็นของเรานะครับคุณอยากให้ใครเล่นจัน
ค่ะ
อืม
ดาราหรือคุณอยากให้ใครเล่นเป็นคุณบุญเรื่องนะครับรวมถึง
ครับ
อืม
ใครอยากจะตอบคำถามของเราท้ายรายการแล้วเลือกของรางวัลเองเลย
อืม
อ่
วันนี้
อื
า
แจม super ครับส่งมาแจม
ม
super สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์
สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ค่ะ
เดี๋ยวเบรกหน้าจะกลับมาพร้อมกับหนังที่พี่นันไปดูมานะครับว่าวันนี้จะฉีกตัวหรือไม่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
ครับ
ครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สอง ของ Viewfinder ค่ะคุณผู้ชม
อะไรของเขาเนี่ย
ยังส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาแจม super กับเราได้ที่ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ หรือจะส่งเข้ามาร่วมพูดคุยกับประเด็นของเราในวันนี้ว่าคุณอยากให้ใครเล่นเป็นบุญเลือ
นี่นี่
อะไรของเขาเนี่ย
นี่สวมเสื้อเจมส์บอนด์ไง โชว์คุณผู้
เฮ้ย
Men in Black
ชม
เอ็นมินแบ็ค
ไม่เล่น
อ้าวอ้าวไม่ใช่เหรอ
โอ้
เดี๋ยวก็กดให้ลืมนะเนี่ย Men in Black
เสื้อ Men in Black จะใส่ให้ดูเหมือนสูทแล้วก็ต้องแบบคมเข้มนิดน
ครับผม อ๋
ึง
หาอะไรมาฉีดหน่อยได้ไหม
อ ไม่ใช่ปวกพี่เอายามาฉีด
หนูไม่ได้ป่วงนะ
จะบ้าแล้ว อ่าส่งเข้ามานะครับ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์
เจมส์บอนด์
อ่ะพี่ต่อครับมีคนก็ถามว่าหนังสือไอ้คลาสสิกพี่ต่อในตลาดยังมีขายอยู่ไหมครับ
คล้ายๆกัน
อ่าต้องลองไปเดินเดินดูฮะ
เป็นที่ที่ให้
ใช่ครับแต่ผมคิดว่าที่อย่าง ซี เอ็ด อย่างเงี้ยน่าจะมี
อ๋อลองหาดูยัง
อืม
ครับ
หาดูได้อยู่นะครับ
ครับหรือไม่ก็มาที่สำนักพิมพ์ก็ได้ฮะ
เราโทรมาก็ได้นะ
อ่า
อ่า
โทรมาที่สำนักพิมพ์แต่ว่าไอ้ฉบับที่เป็น
โทรมาก็ได้นะครับ box set
box set น่ะไม่มีแล้ว
อ๋อที่เขาเคยรวมเลย
ใช่ครับหมดแล้วครับทีนี้มันก็จะเหลือแบบบางมันมีสามเล่มใช่ไหมฮะ
ไม่มีแล้ว ครับ
บางเล่มมันก็ยังมีบางเล่มมันก็ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อครับ
อืม ก็ลองรอเขาพิมพ์ใหม่
ฟันหล่อนิดนึงแล้วกันเอาเท่าที่มีไปอ่านก่อนเท่าที่มีไปอ่านก่อนนะครับอ่ะสี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ส่งมาได้
เอาเท่าที่มีไปอ่านก่อน
ครับ
ช่วงนี้เราจะไปดูหนังที่อภินันท์ไปดูมาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
นะฮะ ครับ
ค่ะ
คราวนี้เป็นหนังฝรั่งบ้างนะ
อ่าหนังฝรั่งหนังต่างประเทศ
เอา สนุกสนุกบ้างนะไม่เอาแย่ๆนะ
<laughs> คิดว่ามันจะสนุกกันแหละ
อ่ะเป็นเรื่องอะไรช่วงนี้เลยครับ Now Showing ครับ
ครับ
Okay, you know your kid won the goldfish in that little baggie from the school fair, and you didn't want that nasty thing in your house, so you flush it down the toilet? Well, this what happens. I am getting too old for this.
นี่นะครับหนังที่อภินันท์ไปดูมาในรอบสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
Men in Black ทรี
ครับ
นั่นเองนะครับ
อืมอืมอืม
เป็นสิบปีแม่อภินันท์
เกือบสิบปีนะ
เกือบสิบปีห่างจากภาคที่สองนะครับ
เออ ครับใช่
ง่ายๆเหมือนเดิมภาคนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ง่ายง่าย คือหลักๆก็ไอเอ่อมีตัวร้ายตัวหนึ่งโผล่ไปในอดีตแล้วไปไปฆ่าตัวทอมมี่ลีโจนหรือด็อกเตอร์เค
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เอ้ยไม่ใช่ด็อกเตอร์เคนักสืบเค
Agent Agent
เอเจนต์เค
เออ Agent เคทีเนี้ยเอ่อ
K